สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้พามาดูรถเกี่ยวครับ เอฟ ซี ฝากขายอีกคันหนึ่ง เป็น ปลดหนี้นะ ก็คันนี้แปลงมา เกือบทุกอย่างเลยครับ ดูหน้าตาครับ ท่อส่งข้าวก็ทำมาใหม่ครับ ปลดหนี้เดี๋ยวให้ดูสเปคก่อนนะครับ ปีอะไร ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ครับ ตัวนี้เป็นปีห้าสามนะ ปลดหนี้ปีห้าสาม ก็แปลงมาหลายอย่างแล้วครับ บิวมาเยอะอยู่นะคันนี้ รถพร้อมใช้งานครับ ตู้นวดก็เปลี่ยนเป็นฝาเลสแล้วครับ หน้ากากใหม่ท่อส่งข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็กล่องฟางเป็นเลสแล้วครับ ตูดแหลม อุ้มเลส ปากเลสนะครับ ราคาเปิดที่ห้าสิบห้าครับ หรือว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท ต่อรองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาหาผมเลยนะ เดี๋ยวผมพามาดูครับ ดูช่วงล่าง ใบแท็กเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ นี่นะ ใบแท็กสวยๆเลย สเตอร์ เตอร์ใหม่ แต่ว่าโซ่ โซ่กินนะครับ มีกินนะ ตัวเดินสิบ เอช ที ครับ เพลาใหญ่ ตัวเดินใหญ่ครับ มอเตอร์ซาวเออร์ เครื่องตัวนี้ ตัวนี้เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ครับ เกาะโบ เนี่ย เอช โอ เอช โอ เจ็ด ดี นะ ปั๊ม ปั๊มดูน้อยๆครับ น่าจะเป็นของ ซาวเออร์นะ นี่ครับ ชุดท่อส่งข้าวฝั่งนี้ก็เป็นเลสหมดแล้วครับ ดูทรงข้างหลังครับเป็นตูดแหลมแล้ว ฝั่งนี้ก็ปูเลสเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ เปลี่ยน เป็นเลส เหลือแค่ชุดตรงนี้ครับที่ยังไม่เป็นเลส ตูโนดก็เป็นเลสแล้วครับเลสหมดแล้ว ท่อครับเป็นเลสครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใบก็ใหม่นะนี่ครับใบแท็กใหม่เลยสเตอร์ก็นี่ครับสเตอร์ก็ใหม่ๆครับ โซ่สวยอยู่ ชุดปากเป็นเกลียวดันแล้วครับ ดูชุดปากครับโอ้ใหญ่อยู่นะปาก น่าจะสามเมตรสามสิบนะครับ ยังไม่ได้ลดนะดูกว้างมากเลย แต่ว่าเกลียวเดินใหม่แล้วครับ เกลียวเป็นเกลียวดันแล้วนะ ก็ ชุดบัลลังก์ก็ทำใหม่ครับ พร้อมใช้งานนะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาหาผมเลยครับเดี๋ยวผมพามาดูนะ ดูชุดบนครับ มีตะกร้าผลไม้ด้วยนะ นี่เลย ปีนี้ลุงบอกเกี่ยวได้ประมาณสี่ร้อยไร่ครับ สี่ร้อยไร่เพราะว่า รถเพิ่งซื้อมานะซื้อมาแล้วก็ใช้งานฤดูเดียวครับ ก็มือใหม่เนาะ ซื้อมาลูกชายขับนะครับก็เพิ่งเล่นรถปีแรก เกี่ยวได้ประมาณสี่ร้อยไร่นะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา สภาพถือว่าโอเคครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลย ติดต่อมาหาผมโดยตรงเลยเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ราคาเปิดที่ห้าสิบห้านะ มาต่อรองเอาที่หน้างานนะครับต่อรองเอาอยู่หน้ารถเลย โอเคคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ